สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมKingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมมือถือและถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้วเราก็ได้ เสื้อกับพัด นะถึงเลเวลจะน้อยอยู่ เราก็ ใช้งานไป นะเรื่อยๆ แล้วที่นี่จะมาทำอะไรมาตีบวกครับ แต่เป็นของเก่า คือมีดาบ นะ กับ เสื้อ เราจะตี ให้มันแหกไปเลย ไม่ได้กะแหกหรอก ถ้ามันได้ เวลเยอะกว่านี้ ผมก็อาจจะกลับมาใส่มันเหมือน เดิม เพราะว่า ค่ามันจะเยอะกว่าไง เราก็เลือกหลงหลอม ซึ่งจริงๆเราจะ ร้านเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเกือบสุดๆอ่ะ ตีดาบไปเลย กลัวทำไม คืออันนี้เรา จะไม่ใส่อะไรป้องกันอะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม กันแหก เก็บไว้เก็บไว้ 9 10 11 12ฝันไว้ฝันไว้ อันนี้ตีบวก3นะ1 1ถึง3นะครับ จัดไป นั่นไงแหก ไปเสื้อตีต่อ บวก5เอาบวก1เปลี่ยนอันนี้ เดี๋ยวก่อนบวก5เราก็ต้องใช้อันนี้1ถึง3นะครับ ให้อยู่บวก7แล้วก็ขึ้น10ถามว่าขึ้นยากไหมขึ้นง่ายไหมมัน แล้วแต่โอกาส เหลือ1 เดี๋ยวตีเองแล้วกัน ตีเองตีเองตีเอง โอเค แล้วก็เปลี่ยน บวก7เคลียร์เคลียร์เขาบอกเคลียร์ชอบเคลียร์เราทำมั่งเราทำมั่งเหมือนเท่ๆเหมือนจะเท่นะ เราไม่รู้หรอกจริงๆอ่ะผมจะไม่ทำหรอก เห็นเขาเคยทำเราต้องทำมั่งเหมือนแบบเป็นผู้ชำนาญการ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวดันบวกติดอีก เฮ้ย เฮ้ย แล้วยังไงอ่ะ เนี่ยเวลาบวกติดเสร็จบวก10ใช่ไหม มันจะมีอัตรา 30% เหมือนเดิม แต่ ถ้าเราจะไปต่อมันอาจจะได้13นั้น นี่ต้องใส่กันแหก เห็นป่ะ เขาใส่กันแหกเท่าไหร่โอ้โห120อัน เราไม่ใส่ดีไหมอ่ะ หรือว่ายังไง เดี๋ยวลองขอลองก่อน ว่าถ้าเราใส่แล้ว มันดีกว่าของเก่าอ่ะ เราก็ใส่ไปก่อน ถ้าขืนผมยังตีอยู่อย่างเงี้ย มันจะลำบาก โอ้เพิ่ม แอคแท็กเพิ่ม แค่นิดเดียว แต่แค่ว่า ถ้าเป็น พวกสเตนอินเนี่ย มันเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะ เอาไงดีอ่ะ โอ้ตีให้แตกไปเลย ถ้าไม่แตกก็ติดอ่ะ อย่างเดียวอ่ะ เพราะว่าอันนี้มันลดน้อยกว่ากันแค่นิดเดียวเอง ผมอยากใส่เสื้อใหม่แล้วอ่ะ ไปตีต่อ เพราะอันนี้มันใส่มานานแล้วอะนานมาก ใส่เปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะบวกอีก10%นะ แต่เราไม่ใส่หรอก วัดดวง แหก เห็นป่ะแหก โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับและเจอกัน